ครับผมสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับยาย่าพลนะฮะกับช่อง Y&P ชวนชมแนววินเทจนะครับ อ่า ด้านหน้านะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็จะเป็นชวนชมสายพันธุ์เขาแกะนะฮะ อ่าสายพันธุ์เขาแกะก็ มีที่มาที่ไป อ่าที่ไหน แหล่งกำเนิดกำเนิดที่ไหนชวนชมเขาแกะกำเนิดที่ในประเทศไทยนะฮะ ก็ ต้นตระกูลเขาจะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับมันจะเป็น ไม้ที่เขาเพาะเมล็ดกันมานะฮะแล้วมัน มีความ ผิดเพี้ยนไปจาก สายพันธุ์ฮอลแลนด์ก็คือลักษณะใบมันก็จะบิดงอต้นมันจะแคะ แล้วก็โตช้านะครับ แล้วเขาก็นำเอามาพัฒนากันเลี้ยงกันมาเรื่อยๆนะฮะตอนแรกเขาก็ยังไม่รู้ว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อว่าเป็นเขาแกะเขาเรียกว่า ฮอลแลนด์แคะนะฮะ แล้วก็ตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นชื่อเขาแกะนะครับก็เขาก็พัฒนากันมาเรื่อยๆนะครับจากตอนแรกอ่ะมันอาจจะมี ฮอลแลนด์หนึ่งต้นนะที่มันกลายพันธุ์ออกมา มันก็อาจจะได้อยู่ประมาณสามต้นห้าต้นนะฮะต่อหนึ่งชุดแล้วเขาก็จะนำเอา ลูกไม้ที่เขาได้มาที่มันเป็นเขาแกะนะฮะเอามาเขี่ยเกสรข้ามต้นกันนะครับเพื่อที่จะบีดให้ เขาเรียกว่า ให้เลือด มันชิดนะฮะ ผมก็อธิบายไม่ถูกนะแต่ถ้าอย่างคนที่เคยเลี้ยง เพาะไก่เพาะปลามาเนี่ยก็จะรู้ว่ามันวิธีการเขี่ยเกสรมันก็จะ เราอยากได้เปอร์เซ็นต์ไม้ที่จะได้เขาแกะเราจะต้องเอาอะไรเขี่ยกับอะไรก็คือนำต้นเขาแกะเหมือนกันนะมาเขี่ยใส่กันนะฮะจากปกติมันอาจจะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเอามาต้นเอาสองต้นนะฮะมาเขี่ยใส่กันมันก็จะอาจจะได้อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วเราก็นำรุ่นลูกเอามาเขี่ยใส่กันอีกทีอีกทีหนึ่งมันก็อาจจะเป็น อ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ผมยังไม่เคยเห็นว่าใครมันใครที่ยังสามารถอ่าบอกว่ามัน เป็นเมล็ดเขาแกะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีนะฮะ ก็เต็มที่เขาก็จะได้เขาแกะประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เต็มที่ก็เก้าสิบครับไม่เกินนี้ครับถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแบบเพาะร้อยเมล็ดแล้วเป็นเขาแกะทั้งหมดมันไม่ใช่ฮะมันมันก็ยังมีความ ผิดเพี้ยนและ อ่าอาจจะเป็นไปฮอลแลนด์ไปได้เพราะว่ามันหลายอย่างนะครับอย่างพวกไม้สีอย่างเงี้ยเขาแกะไม้สีเขาแกะดอกซ้อนเนี่ยเขาก็จะเอาพวกไม้สีมาเขี่ยใส่กับเขาแกะอีกทีนะฮะ อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดีกว่าครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะแต่งรากนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะปลูกให้ดูเลยนะครับแล้วก็ เขาแกะเนี่ย มันไม่สามารถแขวนได้เหมือนพวกตระกูลไทโซโคหรืออารานะฮะอย่างอย่าง ต้นนี้นะฮะด้านหลังเนี่ยจะเป็น ตระกูลไทโซโคนะครับ ถ้าใหญ่ขนาดนี้ก็มันจะแขวนได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งถ้าถ้าข้างหน้าถ้ามันเขาแกะเนี่ยถ้ามันเป็นโซโคหรือเป็นอารานะ มันก็แขวนได้ประมาณเดือนสองเดือนแหละครับแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์เขาแกะมันไม่สามารถแขวนได้นะฮะ เพราะว่าอย่างแขวนไปแล้วปุ๊บ มันมี เวลาแขวนไปแล้วอะ ไปปลูกแล้วไม้มันไม่ค่อยฟื้นแล้วมันก็จะเน่านะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการดูแลต่างๆเนี่ยละอ่า มันเราต้องต้อง อ่าหมั่นตรวจเช็คบ่อยๆนะครับมันจะไม่มันจะเลี้ยง วิธีการเลี้ยงจะเลี้ยงเหมือนกันกับอาราและโซโคนะฮะแต่เราจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษกว่าอารากับโซโคอย่างพวกอารากับโซโคเนี่ยมันน้อยเปอร์เซ็นต์การเน่าเนี่ยมันจะน้อยกว่าเขาแกะเขาแกะมัน มันเน่าได้ครับบางทีฝนตกก็เน่าบางทีดินชื้นไปแฉะไปมันก็เน่าครับ แล้วก็อ่าเขาแกะนี่ จะไม่ชอบพวกขี้งัวมากเท่าไหร่นะฮะถ้าเวลาจะใส่อ่าเป็นปุ๋ยเคอ่าปุ๋ย อินทรีย์ผมแนะนำเป็นพวกปุ๋ยขี้ไก่นะฮะหรือ ไส้เดือน ปุ๋ยขี้ไส้เดือนขี้ค้างคาวเงี้ยพอได้ครับมันจะไม่ค่อยยืดอันนี้ผมผมไม่มีนะครับผมก็จะผสม ผสมเป็นขี้งัวแล้วก็ปลูกไปนะฮะแล้วก็อ่าประมาณสามเดือน กว่านะครับผมก็จะมาเติมปุ๋ยสูตรเสมอลงไปนะครับ แต่จริงๆเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเคมีเท่าไหร่นะฮะ ก็ครับ เดี๋ยวมันจะ เสียเวลากันไปมากนะฮะ เดี๋ยวเริ่มต้นต้นกันเลยดีกว่าครับ อ่ะ เดี๋ยวลืมบอกไปอุปกรณ์ที่จะใช้แต่งตัดแต่งแรกนะครับก็ อันดับแรกก็คือมีดตัดแต่งนะฮะสกอตไบรท์นะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ กาวร้อนนะฮะ ไป อ่าตอนนี้รากเขาก็แห้งแล้วนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ ไม้มันต้นใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้เป็น guideline แล้วกันเพื่อนเพื่อนๆก็ เผื่อเอาไปทำแต่งพวก ตระกูลไทโซโคหรืออาราก็ได้นะฮะ แต่ถ้าอาราเขาจะไม่มีเขาจะไม่นิยมปลูกตรงไม้ยืนแบบนี้นะฮะเขาก็จะปลูกแบบ โชว์หัวถ้าเป็นโซโคพอได้ฮะ ทางนี้ทั้งนั้นเราก็เวลาแต่งรากต่างๆของผมนะผมก็จะดู อ่า ดูไม้เป็นหลักนะครับการปลูกไม้จัดรากเนี่ยก็จะดูไม้เป็นหลักเหมือนกันครับ เพราะไม้ที่บ้านผมเพื่อนๆสังเกตดูดิว่ามันจะมี หลายทรงหลายฟอร์มนะฮะมันไม่ได้ว่าผมไม่ได้ทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ขั้นตอนนี้ก็ ควรระมัดระวังนิดนึงนะฮะ มันค่อนข้าง เขาแกะมันค่อนข้างละเอียดอ่อน กว่าพวกนี้เยอะนะฮะ อ่า เวลาล้างรากนะครับเพื่อนๆก็สางๆนะครับลูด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 ไปเลยนะครับมันจะได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ มันจะได้ไม่ต้องมีดินติดมาเลย อ่าเพื่อนๆจะอาจเดี๋ยวจะงงว่าสกอตไบรท์ผมเอามาทำอะไรนี่ครับผมก็เอามาประมาณนี้ก็ ก็อันนี้ก็ควรระวังหน่อยนะฮะมันเป็นมีดนะครับมันก็คมนะครับ อ่าแต่ผมจะไม่ค่อยถนัดแต่เดี๋ยวจริงๆมันต้องแขวนนะฮะแต่ผม จะถือเอาเลยแล้วกัน อ่า เนี่ยอย่างอันนี้ตรงตำแหน่งเนี้ยมันจะเป็นรากที่เน่านะครับแล้วก็ ผมก็พยายามเอามีดคว้านคว้านคว้านเพื่อ อ่าเปิด ดูบาดแผลที่มันเน่าอ่ะมันเน่าเกิดจากฝนมันตกนะฮะแล้วตรงเนี้ย ผมปลูกทีแรกอะดินมันอยู่ประมาณช่วงประมาณนี้เลยนะครับ แล้วตอนหลังจากนั้นก็ดินก็ค่อยๆทรุดตัวลงมานะฮะ ตรงนี้ผมก็จะไม่ตัดมันปล่อยมันก่อน เพื่อที่จะให้แผลมันหายดีนะครับอ่าอย่างด้านในนี้อ่าเนี่ยที่มันมีตอตอนะครับ มีตอตออยู่ด้านในนี้นะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะฮะ เนี่ยตรงตรงประมาณนี้ครับแล้วก็เอาออกเลยครับ อันนี้จะเป็นรอยตำแหน่งรากเดิมเขานะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดูมันจะมีรอยที่ผมตัดเก่าอันเนี้ยนี่ครับเนี่ยรอยตำแหน่งรากเดิมเขานะฮะ แล้วก็ได้มาใหม่ๆผมก็ยกตุ้มขึ้นมาแล้วก็น้ำฉีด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 แล้วก็มาคัดตำแหน่งเอาครับนี่หนึ่งเส้นแล้วก็จะมีเส้นตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จริงๆมันจะเป็นรากแก้วเขาแล้วผมก็เบนเบนออกมาเล่นประมาณลักษณะประมาณแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นพวกตระกูลพวกอ่า เพชรบ้านนาก็เวลาเบนรากคัดรากก็ประมาณแบบนี้นะฮะ มันจะค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อนนิดนึงนะครับผมก็จะแต่ง แต่ปีหน้าอุปกรณ์น่าจะครบแล้วครับผมก็จะปีหน้าผมก็ว่าจะซื้อลอกนะครับแล้วก็จะทำ ที่แขวนไม้ไว้สำหรับตัดแต่งราก มุมกล้องมันน่าจะได้ดีกว่านี้นะฮะ เพราะว่าไม้ผมก็เริ่มใหญ่และหลายต้นแล้วล่ะครับ ลูกไม้ที่เราเพาะขึ้นมาเองด้วยไหนจะไม้ที่ ที่เราซื้อเข้ามา แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นทุกวันนะครับ ผมก็ไม่รู้เลยว่ารอดนี้มันจะเน่าเปล่า แต่เน่าแล้วก็ปล่อยครับเน่าผมก็ไม่เป็นไร ไม้มันไม่ได้อยากอยู่กับเราก็ ไม่เป็นไร เน่าผมก็ซื้อใหม่ เทคนิคการแต่งก็เหมือนแต่งพวกอาราโซโคเลยครับ การไว้รากต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนมากกว่านะฮะ อ่าเนี่ยอย่างเส้นด้านหน้าอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างนี้ต้องเอาออกครับ แต่ถ้าเป็นท่านอื่นเขาเอาไว้ถ้าเป็นผมผม ไม่ได้ครับขัดตาผมผมเอาออกหมดแล้วครับ อ่าอย่างเขาแกะนี่ผม ไม่เก่งจริงๆนะผมบอกเลยว่า ผมเลี้ยงมันไม่สวยเหมือนท่านพี่พี่ๆท่านอื่นที่เขาเลี้ยงกันนะ อย่างท่านอื่นเขาเลี้ยงกันออกมามันสวย กิ่งมันไม่ยืดเหมือนของผม ก็ แต่แค่เลี้ยงแล้วมันไม่เน่า มันไม่เน่าก็โอเคนะฮะ อ่าอย่างตรงนี้มันจะมีรากเยอะนะฮะ ผมก็จะคัดรากเส้นหลังเอาเส้นหลังไว้เอาชุดข้างหน้านี่ออกหมดนะครับ มันจะมี เยอะอยู่นะฮะ วิธีตัดก็เหมือนอาราโซโคเลยครับผมจะเป็นคนตัด เสมอเลยนะครับ แล้วเส้นนี้เล่นได้นี่อ่าโอเค นี่ครับมันก็จะเล่นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวฝอยๆเราค่อยมา เก็บอีกทีนะครับอันนี้ผมก็จะคัดตำแหน่งเขาไว้ก่อนนะฮะ ชุดนี้มันจะมีเส้นหลังสองชุด เดี๋ยวดูก่อนนะ เอาเส้นหลังดีกว่าครับเส้นหน้ามันไม่เหมาะเท่าไหร่ ต้องดูดีๆนะฮะ เอาด้านหน้าดีกว่ามั้งครับผมว่าเอาด้านหน้าดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ถ้าเอาหลังก็ต้องไว้เส้นเดียว เอาเอาหลังไว้ดีกว่าครับ หลังไว้ดีกว่า จะได้ดูแลง่ายๆ อือหือ มีพี่ท่านหนึ่งนะฮะเขาก็มีเขาแกะเขาซื้อมาก่อนผมเขาเล่น เขาซื้อมามันก็ใหญ่ประมาณเท่านี้แล้วล่ะครับแล้วเขาเปลี่ยนดินรอบนั้นเขาบอกแขวนไว้สองวันมันแล้วเอาไปปลูกมันตาย นี่แหละครับเหตุผลที่เขาไม่แขวนกันนะฮะ พอแขวนแล้วไม้มันไม่เดินครับ แล้วรากเขาแกะมันก็ไม่ได้แข็งเหมือนสายพันธุ์อื่นนะฮะ มันจะอ่อนๆแล้วก็เปราะๆด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปกระชับอีกทีนะครับ อ่าชุดนี้จะมีสามเส้นนะฮะเนี่ยอ่าอย่างนี้เราผมดูความเหมาะสมเอาเลยนะฮะ สามเส้นไว้ได้สวยก็เราก็ไว้สามเส้น รอบนี้ผมก็น่าจะขึ้นกระถางใบเดิมอยู่ครับ แต่ก็จะยกขึ้นมายกสูงยกสูงกว่าเก่า รอบนี้อาจจะยกขึ้นมาตรงรากขาวๆเนี่ยฮะ รอบที่แล้ว รอบที่แล้วแต่รอบโอ้โหรอบที่แล้วผมยกขึ้นสูงมากเลยนะ รอบนี้ก็ยกขึ้นอีกทีนึงครับ แล้วเปลี่ยนรอบหน้าก็น่าจะเป็นขึ้นกระถางทรงลึกแล้วครับตูดอ้วนๆแล้ว ทรงแบบนี้คงปลูกไม่ได้แล้วครับ ผมจะไล่คัดแต่ตำแหน่งหลักๆก่อนนะฮะแล้วก็พวกฝอยๆผมจะไปนั่งไล่ตัดที่หลังนะฮะ ชุดนี้ ชุดนี้ก็มี สามสี่ เส้นนะฮะแต่ผมเอาเส้นหน้าออกนะครับ ก็เดี๋ยวเวลามันจะเกินนะฮะ เดี๋ยวผม ไปนั่งแต่งก่อนแล้วกัน คร่าวๆนะครับอันนี้ที่ผม เกาไว้หมดแล้วนะฮะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะไปนั่งแต่งแล้วก็พอแต่งเสร็จล้างรากมาผมจะมาให้เพื่อนๆสมาชิก รับชมกันอีกทีแล้วกันนะครับมัน เก้ๆกังๆด้วยนะฮะ <laughs> พอดีทำคนเดียวถ้ามีคนถ่ายให้อ่ะ มันก็ยังสามารถกำหนดเวลาได้นะฮะ ก็ ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปนั่งทำก่อนแล้วก็จะมาให้เพื่อนๆอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีแล้วกันนะฮะ ก็ ครับผม อตอนนี้ผมก็ตั้งไม้ไปแล้วนะฮะแล้วก็ปลูกไปเสร็จประมาณครึ่งหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ให้ดูตอนที่ ปลูก ตั้งไม้นะมันยากนะฮะมันใช้เวลานาน กว่าผมจะตั้งได้เนี่ยผมใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะฮะกว่าจะตั้งทรงไม้ขึ้นมาได้เพราะว่าเนื่องจากรากเขามันมีเขาเรียกว่ามันอ่อนนะฮะ แล้วก็ผมไม่มีเครื่องมือครบนะฮะจริงๆมันจะต้องมีอ่า ที่แขวนไม้นะครับแขวนห้อยแล้วก็ห้อยไม้ลงมานะฮะแล้วก็ ใช้ ถ้าไม่ถ้ามีถ้ามีคนช่วยอ่ะมันจะมีคนจับไม้ให้เราคนหนึ่งนะฮะแล้วเราก็สามารถปลูกยืนได้เลยแต่อันนี้มันไม่ผมไม่มีคนช่วยแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ครับผมก็เลยต้องใช้วิธีการปลูกแบบนี้นะฮะแต่รอบหน้านะผมว่าผมจะ ใช้ลอกแล้วครับแล้วก็ เวลาปลูกก็แขวนแขวนไม้แล้วก็ปลูกมันจะง่ายกว่านี้ฮะแล้วก็จะปลูกแบบยืนด้วยแบบนี้ ผมก็จะจัดรากไว้เป็นคร่าวๆไปไปก่อนนะฮะ อ่าครับ เดี๋ยว ก็ ดิน อ่าวัสดุดินผมก็จะใช้เป็นดินปลูกของผมเลยครับแต่ผมจะใช้อ่าขุยมะพร้าวนะครับแบบไม่ได้ร่อนนะเอามาโปะหน้าดินอีกทีนะครับเพราะว่าเนื่องจากดินที่ผม นำมาผสมมันยังไม่ได้ที่เท่าไหร่มันยังร้อนๆอยู่นะฮะก็ผมก็เลยต้องใช้วิธีใช้อันนี้โปะพอดีดินมันหมดนะฮะผมก็ลืมดู ไปรื้อ <laughs> ถอนต้นไม้แต่ลืมดูว่าดินตัวเองไม่มี ก็ ครับเดี๋ยวผมจะนั่งจัดให้ดูแล้วกันนะฮะอ่าครับ ผมต้องนั่งเบี่ยงๆเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกมองไม่เห็นนะ ก็ เว้นช่องไฟครับ ถ้าเราเว้นช่องไฟดีไม้มันก็จะอ่าค่อนข้างออกมาดีแล้วก็รอบหน้าเราอาจจะมีการเขาเรียกว่าอะไรอะ ปรับ ปรับทรงใหม่นะฮะ อันนี้ผมก็ ทรงมันก็ ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีคนช่วยครับ มันก็ค่อนข้างยากนะฮะเขาแกะ นี่แหละครับผมถึงบอกว่าเพื่อนๆถ้าอยากจะเลี้ยงเขาแกะมันก็ต้อง อ่า ใช้ความ เขาเรียกว่าชำนาญเนาะ ถ้าเราวางช่องไฟดีไม้มันก็จะสวยนะครับ แต่ถ้าเราวางช่องไฟไม่ดีไม้มันก็ ไม่ค่อยสวยนะครับ ผมก็จะจัดประมาณเบน ไปซ้ายไปขวาเนี่ยครับมันไม่ผมจะไม่จัดดึงตรงเหมือนพวกอาลานะฮะ แล้วเราก็ไม่ได้บังคับอะไรมากมายนะฮะผมก็จะประมาณดึง ช่วยเขานิดนึงนะฮะ อ่าอย่างตรงไหนเส้นดูแล้วมันอ่าอย่างนี้มันเกินมันสั้นไปก็ เอาออกครับ จะจัดอ่อนๆเอาครับประมาณแบบแค่นี้พอครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัดตอนนี้ผมนั่งเอียงๆอยู่ ผมต้องนั่งขอบิดหน่อยนะครับ ไม้มันอาจจะ ไม่ตรงนะฮะเพราะว่า อย่างที่ผมบอกครับมันอุปกรณ์มันไม่ครบนะฮะแล้วมันไม่มีคนช่วย แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาฮะเพราะว่าอันนี้มันคือรากธรรมชาตินะครับมันไม่ใช่รากตะขาบ เราจะปลูกให้มันตรงเป๊ะเหมือนจัดวางอย่างนั้นมันก็ ไม่ได้แล้วครับ ดินที่ผมใช้กบก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะฮะ เพราะว่าดินอันนั้นมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับเราก็จัดดึงเข้ามานะครับ ตรงไหนผมตัดได้ผมก็จะตัดไล่ตัดก่อนเลยนะครับ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเรานะฮะ
อะไรนักหนาวะมันไม่ร้อนไม่เลยหนูหนูหนูไปนู่นแหละ นี่หนูอยู่บ้านมึงอะ
อันนี้ก็จะไม่มี <laughs> จริงๆมันต้องมีโฟมมีอะไรมาหนุนนะผมไม่มี ก็เพียวๆไปเลยแล้วกัน ขี้เกียจหาครับ ก็ครับผมตอนนี้ผมก็ปลูกเสร็จหมดแล้วนะครับเนื่องจากเมื่อกี้นี้ ความจำมันเต็มนะครับมันก็เลยเด้งออกนะครับผมยังไม่ได้ลบไฟล์วิดีโอเก่านะฮะแล้วก็เดี๋ยว ผมจะไล่กบดินทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเอากล้องมาแพนให้เพื่อนๆ ดูรอบๆต้นนะครับ อ่าครับ อ่าแล้วผมก็ใส่พวกอ่า ยาฆ่าแมลงแล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอไปแล้วนะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ ปลูกไม้นะฮะ ก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็ ที่ผมจะใช้ ดินที่ผมจะใช้กบก็จะเป็นมะพร้าวสับนะอ่ะขุยมะพร้าวนะขอโทษทีนะฮะ อ่าเพราะเนื่องจากดินของผมมันยัง ขี้เกียจผสมด้วยครับเรื่องเรื่องจริงๆมันก็ได้ครับเอามาร่อนแล้วก็ เอามาผสมแต่ผมขี้เกียจผมก็เอา ขุยมะพร้าวเลยครับ ถ้าใครอยากให้มันสวยก็เอาขุยมะพร้าวร่อนมานะฮะแล้วก็ เอามาเติมร่อนใส่หน้าดินเราเลยครับเอามาเติมหน้าดินเราแล้วก็แต่งเหมือนที่ผมแต่งทำไม้ประกวดนะครับ ก็สไตล์การปลูกมันก็เหมือนเหมือนกันแหละครับปลูกไม้ธรรมดากับปลูกไม้ประกวดนะครับ แค่มันแตกต่างกัน เทคนิคการคุมความสูงต่างๆนะฮะแต่ถ้าไม้เราปลูกแบบไม่ได้ฟิกประกวดมันเราก็ไม่ต้องไปคุมมันนะครับ ปลูกไปเถอะครับปลูกให้มันสวยๆตรงๆดูแล้วมัน สวยเราก็พอพอแล้วครับแต่ถ้าอย่างไม้ประกวดมันก็จะมีหลักเกณฑ์ของเขา นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมหันหน้าไม้ให้เพื่อนๆดูนะฮะ เดี๋ยว โอเคครับหน้าไม้จะอยู่แถบนี้นะฮะโอเค เนี่ยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูกล้องนิดนึงนะครับ ก็ ครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ ครับผมก็ผมก็ตัดใบปลูกเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับพอดีเมื่อวานนี้คลิปมัน มีปัญหานิดหน่อยครับพอดีความจำในเครื่องผมมันเต็มนะฮะก็ มันจะไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่นะฮะ มันมีบางช่วงบางตอนที่คลิปมันอาจจะต้องโดนตัดไปเพราะว่า ความจำมันเต็มแล้วโทรศัพท์มันจะตัดเองนะครับ แล้วก็ ตอนแรกผมว่าจะยังไม่ทดนะฮะแต่เนื่องจากเวลาปลูกไปแล้วว่ากิ่งมันยาวจัดนะครับ กิ่งมันก็จะย้วยห้อยไปนะฮะอันนี้ผมก็เลยต้องตัดทดไปเลยนะครับแต่จริงๆอ่ะไม้เขาต้องปลูกให้มันฟื้นตัวก่อนนะฮะ แล้วค่อยทดแต่ผมก็ เสี่ยงเลยครับมันก็คือ ถ้ามันไม่มันไม่แทงหรือว่ามันเน่าก็คือทิ้งนะฮะแล้วก็ซื้อใหม่ อ่าก็เสียเวลาไปประมาณเกือบสองปีนะครับต้นนี้เลี้ยงมาประมาณปีกว่าก็ ไม่เป็นไรครับถ้าไม้เขาอยากอยู่กับเรามันก็ เขาก็ต้อง แตกฟอร์มให้เราดูความสวยงามเขาถ้าเขาไม่อยากอยู่กับเราก็ ไปครับไปเฝ้าเง็กเซียนครับก็ เพื่อนๆจำคลิปที่ผมตัดรากตะขาบได้ไหมฮะที่เป็น ราชินีเพาะเมล็ดนะฮะ ต้นนั้นก็เรียบร้อยนะครับไปเฝ้าเง็กเซียนแล้วครับตายไปแล้วครับเน่านะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันเน่าเราก็ทิ้งไปเพราะว่าอันนั้นมันเป็นไม้ที่ ไม้ที่เขาทิ้งมาด้วยครับขนาดไม้สวยๆเน่าผมยังไม่ไม่เสียใจเลย ผมก็ยังซื้อใหม่เลยนะครับก็ อันนี้ก็เปลี่ยนโครงสร้าง พอทดรอบรอบนี้ไปแล้วนะฮะ เวลาไม้มันเดินพุ่มมานะฮะมันก็จะเปลี่ยนโครงสร้างนิดนึงแต่เขาแกะนะครับ เวลาเราทดไปแล้วกิ่งเขาจะไม่ค่อยเดินเท่าไหร่แล้วก็ เขาจะใช้เป็นพวกฮอร์โมนจิ๊บนะฮะแต่ผมไม่ใช้นะครับผมก็จะใช้เป็น เลี้ยงเป็นพวก ขี้วัวไปแล้วกันเพื่อ ขี้วัวเนี่ย มันก็ทำให้พวกกิ่งยืดไวเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยในเรื่องของการแตกตากิ่งได้ดีก็เดี๋ยวพอไม้ปลูกไปได้ถ้ามันไม่เน่านะครับปลูกไปประมาณสองเดือนเนี่ย ก็จะมาเติมขี้วัวลงหน้ากระถางเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถ้ามันไม่ตายหรือยังไงผมจะเอามาอัปเดตให้ดูนะฮะต้นนี้เขาแกะต้นนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตอนนี้เขาหินซ้อนของผมนะฮะมันก็ แทงตาเขาแทงตากิ่งแล้วล่ะครับเพราะว่าไม้มัน น่าจะโอเคอยู่นะฮะแล้วก็เดี๋ยว รอให้กิ่งเขาออก ใบเขาเดินออกแล้วผมจะยกออกแดดทีเดียวเพราะว่าตอนนี้ที่ยกออกไปนะครับ อ่า รากมันจะโดนแดดเผาแล้วมันจะทำให้รากสีสีของรากสีของต้นน่ะ มันจะอ่ามันจะเปลี่ยนสีนะครับจะเป็นเหลืองแล้วก็อาจจะไหม้ได้นะฮะก็เพราะว่ามันยังไม่มีใบ อ่าแล้วรอใบเขาเดินออกมาอีกสักอาทิตย์นึงแล้วกันแล้วผมจะยกออกก็น้ำผมก็ ดูจากหน้าดินเอาครับว่า อ่าถ้ามันไม่ชื้นมากเราก็ ลดเพิ่มไปนะฮะแต่ตอนนี้ความชื้นยังมีอยู่ก็ไม่ต้องลดนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เขาแกะนี่ผมก็จะยก ตั้งตากตั้ง ตากแดดเลยนะฮะเป็นตากแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าเขาแกะเป็นไม้ที่ชอบแดดนะฮะแต่มันไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่นะครับ ก็ชอบจริงๆก็เขาก็ชอบน้ำแหละแต่เขาไม่ชอบพื้นที่ที่มันวัสดุปลูกที่มันอ่าแฉะๆนะครับ ก็ ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ต้องจากกันแล้วนะฮะ ก็ ไม้ของเรานะฮะเราจะทำยังไงก็ได้นะครับเราไม่ต้องไป อาอาจจะใช้แนวทางการปลูกของ พี่ๆสมาชิกท่านอื่นหรือว่าจะใช้ เทคนิคในการปลูกการตัดแต่งไม้ของผมไปก็ได้ แต่เราไม่ควรที่จะ ไปก๊อปปี้หรือไปลอกเลียนแบบเข้ามาเลยนะฮะในเรื่องของการจัดรากต่างๆเนี่ยคือเรา เวลาการจัดราก เทคนิคใช้ได้นะฮะแต่เราจะเขาเรียกว่ามันจะต้องมี รายละเอียดมี ความเป็นตัวของเราเองครับมา เทคนิคในการจัดรากมันก็เหมือนว่ามันจะเป็นลายมือของเรานะฮะแล้วก็เหมือนเราเขียนหนังสือเหมือนเราวาดภาพทุกอย่างครับ สไตล์ของเราถ้าเรามีสไตล์ของเราอะเราก็จะเลี้ยงไม้แล้วมันจะไม่เบื่อนะฮะแต่ถ้าเราต้องไปก๊อปปี้เขาทุกอย่าง แบบนั้นนะมันจะเบื่อครับเพราะว่า สไตล์ของแต่ละคนอย่างของผมเนี่ยผมก็เวลาผมปลูกผมก็จะปลูกเปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะ อย่างไม้บางทีอ่ะ ต้นนี้รอบหน้าผมอาจจะ ยกขึ้นมาอาจจะตัดรากเส้นใดเส้นหนึ่งไปก็ได้ครับมันก็มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะก็แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำตามแบบผมผมก็ไม่ได้ห้ามนะฮะแต่ผมอยากให้เพื่อนๆแบบ ดูเป็นเทคนิคแล้วก็ นำไปประยุกต์ใช้กับ ไม้ของเพื่อนๆดีกว่าครับ ครับผม Y and P ชวนชมแนววินเทจครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงไม้นะครับ